แพทริเซีย อวดภาพความน่ารักครอบครัว ใส่ชุดธีมคริสต์มาส ลูกสาวตัวกลมปุ๊กปิ๊กมาก ฉายแววซุปตาร์ตัวน้อยตั้งแต่ยังเด็กๆเลยค่ะ สำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวคนสวยของสาวแพทริเซีย กู๊ดกับสามี โน้ตวิเศษ ที่ขยันออกมาอวดภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวกันมากๆ จนพี่ป้าน้าอาในวงการ รวมถึงพี่ๆแฟนคลับ ต่างหลงรักเต้าเอลิเซียกันสุดๆ ล่าสุด แพทริเซียได้โพสต์ภาพครอบครัวสุดน่ารัก ใส่เสื้อธีมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส ลงแคปชั่นว่า Ready for our first Christmas as a family of three at สายฟ้าพายุ เจอเซตครอบครัวสุดน่ารักเข้าไป ก็ทำเอาเพื่อนๆ รวมถึงแฟนคลับต่างเข้ามาชมความน่ารักกันเพียบว่า เต้าก้อน ปุ๊กปิ๊กน่ารักมากๆ น่ารักมากๆ กลมปุ๊กปิ๊กเลย น้องกลมๆน่ารักน่าเอ็นดู พลังนมแม่ Lovely Family We wish you lots of happiness for the coming holiday น่ารักมาก งื้อ งุ้ย น้อน น่ารักจนใจละลาย เต้าก้อนของคุณแม่ เป็นต้น